อัปเดต รถแต่งให้ดูกัน นะครับ ว่าตอนนี้ ทำมาถึงไหนแล้ว วันนี้ก็จะเคลียร์โรงแต่งไวหน่อย นะครับ เพราะว่าวันนี้ปิดไวนะครับ วันนี้ก็ทำรถไปก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเป็นหลายคัน ก็ ไทเทเนียมคันนี้สีขาวที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ใส่สเกิร์ตเรียบร้อยใส่ล้อเรียบร้อย เปลี่ยนไฟ ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ นะไฟท้ายใหม่ เปลี่ยนสเกิร์ตใหม่ เปลี่ยนล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เสร็จหมดแล้ว แล้วก็คันนี้ wrap สีเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือ เพียงแค่ใส่ล้อนะครับ คันนี้ wrap สีเพิ่มนะครับ ไม่ใช่สีเดิมนะ เป็นสีออกเป็นแบบ เทาเป็นเทาแต่เป็นเทาด้านด้านๆนะครับนะส่วนคันนี้ออกเป็นดำด้านๆนะก็คือ wrap เป็นดำแบบมีมุกด้านๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งสีรถเดิมมันคือสีดำคุณผู้ชมนะ ก็ตอนนี้ ใกล้เสร็จไปหลายๆคันแล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บพวกกระจังหน้าเก่าสเกิร์ตเก่าไปนะครับ นี่ เนี่ยคันนี้ก็เป็น Raptor นะ เป็น Raptor ตัวเบนซินนะครับ wrap สติกเกอร์ เป็นสีดำด้านนะคันนี้ เนี่ยคันนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอส่งมอบลูกค้า ก็คือจริงๆคันนี้ทำแค่นี้แหละ ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะครับ ตัว Ranger Raptor คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัวเบนซินนะครับ นะ คันนี้ก็ รอใส่ล้อนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ คันนี้กระจังหน้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สเกิร์ต เหลือสเกิร์ตหน้านะไม่ได้ใส่นะครับ สเกิร์ตหน้าไม่ได้ใส่แต่ว่าสเกิร์ตท้ายกับด้านหลังเพิ่งทำเสร็จไปนะ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นตัวมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนี่ อันนี้ไม่ได้ใส่สเกิร์ตนะครับเนี่ย นะถ้าใส่สเกิร์ตเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่สเกิร์ต สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ กดติดตามให้ผม ได้นะครับนะถ้าอยากจะซื้อรถยนต์ฟอร์ดก็กดติดตามเอาไว้นะครับนะวันนี้เราเคลียร์โรงแต่งกันนะครับไวเดี๋ยวพาไปดูรถของ พี่สุชินนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอาวันนี้เอามาแต่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางร้าน wrap สีเนี่ยเขาจะมาเอา รถไป wrap สีนะครับรถพี่สุชิน อ่ะนี่คันนี้ รถพี่สุชินนะครับ คันนี้เอเวอเรสต์คันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน wrap สติกเกอร์เป็นสีแดงนะครับ คันนี้คือจะ wrap เป็นสีแดงทั้งคันเลย เป็นแดงแบบ candy ครับไม่ใช่แดงอย่างนี้นะ ไม่ใช่แดงอย่างนี้นะ เป็นแดงแบบเงาเงาเลย คันนี้รถพี่สุชินนะ เป็นลูกค้าจากอุตรดิตถ์นะครับ เลือกรถเป็นไทเทเนียมสีดำนะครับ แล้วก็ wrap เป็นสีแดงแดงแบบ candy เลย แล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นขอบ 20 ใส่ยาง 275 นะครับ โช้คเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดเบรกนะครับ เป็นเบรกของตัว Brembo นะครับ 21Z นะคนรถพี่สุชิน ผมเปลี่ยนเบรกมาให้นะครับ คันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับนะคันนี้จำไว้นะฮะสภาพเดิมๆนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ เพิ่งใส่สเกิร์ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนเบรก แล้วก็ wrap สีแดง wrap อยู่ประมาณ 2 วันนะครับ จะ wrap เป็นสีแดงเลย นะ wrap สีแดงเงาเงาวิ้งวิ้งเลยคันนี้เดี๋ยวคอยดูถ้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าสวยมากเป็นไทเทเนียม 4x4 นะครับราคา 1,917,000 บาทนะครับ นะส่วนคันนี้นี่ก็เป็น Everest Wildtrak คุณผู้ชมใส่ส่วนของสเกิร์ตท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตท้ายสเกิร์ตหน้าใส่หมดแล้วรอใส่เปลี่ยนล้อเหมือนกันเหมือนคันนี้เลยสเกิร์ตหน้าหลังก็ใส่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้สเกิร์ตด้านหน้านะครับแล้วก็สเกิร์ตหลังนะเป็นท่อคู่ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ นะท่อคู่ทรงแปดเหลี่ยมทำสีดำประมาณนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็กด หัวใจให้ผมได้นะครับกดติดตามได้กดไลค์ได้นะครับ กดแชร์ออกไปได้นะครับกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับถ้าอยากจะซื้อรถยนต์ฟอร์ดนะครับก็จะได้มาคุยกันได้วันหลังนะครับผม นะหรือว่ามีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ เป็นรถลูกค้าผมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคันนี้ทำแค่นี้จริงๆไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าคันนี้ขายราคาพิเศษคือ 799,000 บาทนะครับก็ติดในส่วนของตัวหนังสือตัวนูนคำว่า Ranger ด้านหลังนะครับตัวคิ้วล้อสีดำๆเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็มีราวหลังคาที่ติดเพิ่มเป็นราวหลังคาแบบตัว Wildtrak เหมือนตัวท็อปเลยนะครับนะออกมาเป็นสภาพนี้แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่กระจังหน้าม้า นะเป็นหน้ากระจังหน้าของวิกเตอร์เป็นหน้าม้านะครับ นะแล้วก็ไฟเป็นสีฟ้านี่เดี๋ยวจะลอกออกมันก็จะกลายเป็นสีดำๆนะครับนะ ลอกออกแล้วเดี๋ยวกลายเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ranger Raptor นะเป็น Raptor ตัวเบนซินนะครับคันนี้ Raptor เบนซินสีขาวนะครับคันนี้ก็ ทำอะไรบ้างข้างหน้าไม่ทำอะไรครับเดิมๆข้างหน้าเดิมๆหมดนะครับเพียงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็น roll bar Extreme ขึ้นมานะครับเปลี่ยน roll bar Extreme ตัวนี้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับที่เป็นตัวฝาท้ายปิดแบบนี้นะอันนี้มันเป็นฝาท้ายปิดเนี่ยเวลาล็อกรถก็เปิดไม่ได้ด้วยเห็นไหม ก็จะเป็นฝาท้ายปิดแบบนี้นะเอาไว้ใส่ของใส่อะไรนะครับก็จะเป็น Ranger Raptor นะครับ นะพวกนี้ก็จะคอยเดี๋ยวเอาเข้าไปในโรงรีวิวด้านหลังท่อคู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่จากท่อสีเงินลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้าจะให้มันเป็นท่อสีดำนะครับนี่ ให้เป็นท่อสีดำประมาณนี้นะครับท่อสีเงินลูกค้าไม่ชอบ ให้เป็นท่อสีดำนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ สำหรับตัว Ranger Raptor นะครับ ช่วงนี้ Raptor ลงเยอะนะครับบอกเลยว่าลง มาเพียบเลยนะครับ Raptor ส่วนมากลูกค้าจะสั่งไว้เยอะครับ Raptor แล้วก็มาลงกันช่วงนี้เยอะมาก นี่ครับ คันนี้ก็เป็นไทเทเนียมนะครับ 4x4 นะใส่ล้อเรียบร้อยนะครับเป็นชุดล้อเวกนะแล้วก็ยาง ล้อเวกยางดีเซนติเนี่ยหัวเราะเลยนะครับนี่หัวเราะเลยนะเห็นล้อเวกยางดีเซนติหัวเราะนะครับ หัวเราะทำไม <laughs> นะ เพราะเขาแถมไง <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ใช่ไหม นะ คุณก็ว่าร้ายผม แม่งว่าร้ายชิบหาย ผมมาให้ล้อ A ยางโตโย่ ผมไม่ให้เวก ยางเรนตี้หรอก เวกโฟร์ฟอร์มิ่ง เดี๋ยวแรปเตอร์ก็เดี๋ยว คันนี้เดี๋ยว รอเข้าไปแต่งนะครับเดี๋ยวไปดูรถที่มันทำเสร็จแล้ววันนี้นะครับเนี่ยคันนี้ทำเสร็จแล้วนะเหลือติดฟิล์มนะครับ ถ้าคันนี้ติดฟิล์มเสร็จแล้วเดี๋ยว เอามาให้ดูกัน คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ คือมันจะเป็นแบบดำๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมืดๆดำๆอย่างเงี้ย เวลาสตาร์ทเครื่องมันจะขึ้นเป็นเส้นขึ้นมายาวๆนะครับคันนี้รอส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคันนี้ นี่รอส่งมอบที่จังหวัดเชียงใหม่ นะก็ใส่ล้อเรียบร้อยแล้วชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะ ประมาณนี้กระจังด้านหน้าก็เป็นรูปม้านะครับ เป็นรูปม้า เป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นะ ไม่ใช่งานลิขสิทธิ์นะครับกระจังหน้าวิกเตอร์เลยนะครับก็เป็น part แท้ของเขานะครับที่ทำมา ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ ใครที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับหรือว่าอยากไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ก็เข้าไปดูได้นะครับคลิปเปรียบเทียบรถว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้ต่างกันตรงไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้จะพามาเดินดูรถเดิมๆพวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ นะเป็นพวก Everest Wildtrak ทั้งหลายเนี่ยนะพวกนี้ลงมาเยอะเลยมีเจ้าของหมดแล้วคันนี้เดี๋ยวรอไปแต่งนะเดี๋ยวรอแต่งแล้วนะครับ เนี่ยอย่างที่เสร็จแล้วก็มีสปอร์ตพวกนี้ นี่สปอร์ต 1,585,000 บาทนะครับ เอเวอเรสต์สปอร์ตนะ นี่ครับ ใส่สเกิร์ตด้านท้ายเรียบร้อยนะแล้วก็ไฟเป็นเส้นๆแบบนี้ นะครับ ใครชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน ช่องทางที่ผมติดต่อไปให้ใน YouTube นี่แหละนะครับ นะ add ไลน์มาคุยกันได้เบอร์โทรคุยกันได้นะครับช่วงนี้ก็รถแรปเตอร์ลงเยอะครับนะอย่างนี้ก็เป็นตัว เบนซินนะครับก็ รถมันไม่ค่อย จะมีเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องสั่งจองเอานะครับนะ สั่งจองเอาเพราะว่ามันไม่ได้มาเลยนะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูแรปเตอร์ที่แต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับคันนี้เป็นแรปเตอร์ตัวเบนซินนะครับผมก็ทำการใส่สเกิร์ตใส่ตัวชุดกระจังด้านหน้า นะเป็นชุดแฮมเมอร์นะครับ ผมทำ2คันนะมีลูกค้าเขาสั่งมา2คันสั่งเหมือนกันเลย นะเป็นชุดนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นแฮมเมอร์วอริเออร์พัทก็คือตัว แฮมเมอร์ที่เป็นตัว roll bar ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ roll bar นี้สามารถที่จะเปิดรีโมทได้มันจะยกไฟขึ้นเนี่ยจะมีไฟอยู่ด้านบนนะครับเวลาเรายกขึ้นมันก็จะไฟก็แสดงขึ้นมาเป็นแผงนะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็น Warrior Plus ยาวๆแล้วก็มีตัว Roller Shutter นะครับ ด้านหลังนะครับตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ
เรดาร์นะครับยังใช้งานได้ตามปกติ
เนี่ยก็ตัวคันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ทำเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับทำเหมือนกันเลยใส่ตัว Warrior Plus เหมือนกันนะครับคันนี้คือลูกค้าซื้อสดนะครับซื้อสด2คันเลยนะครับ นะไปส่งที่เดียวเลยซื้อสดทั้ง2คันเลยนะคันนี้ Ranger Raptor คุณผู้ชม นี่ครับ กระจังหน้าเลยเรียบร้อยหมดนะซื้อสดทั้งคู่เลยนะครับ นะถ้าคันพวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งพี่ๆท่านใดสนใจรถยนต์ฟอร์ดก็กดติดตาม YouTube แม็กคาไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ นะอย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอหน้าช่องแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Max CAR168 ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี